นี่รับของจาก Lazada มาครับผม กางเกงในครับผม ยี่ห้ออะไรไม่รู้มูมาร์อะไรบ้างใช้ดีจริงครับใช้ดีดีครับผมทดลองใส่แล้วตัวครับผม ดีครับไซส์โอ้โหขนาดเอวสี่สิบก็ยังใส่ได้สบายๆครับผม สุดยอดครับผม เอ่อร้านไหนดีเราก็ แนะนำนะร้านไหนไม่ดีเราก็ ไม่แนะนำ ครับผมนี่มาจาก Lazada ครับผมรับมาจาก Lazada ครับผม อ่ายี่ห้ออะไรเนี่ยอะไร มูนาฟีอะไรเนี่ย ครับผมใช้ดีใช้ดี ใช้ดีเราก็บอกต่อนะครับผม ตกตัวเท่าไหร่อืมมันร้อยร้อยกว่าบาทครับผม ตกตัวหนึ่งประมาณยี่สิบบาทครับผมค่าส่งด้วยอะไรด้วยตกตัวประมาณยี่สิบบาทไม่เกินยี่สิบห้าบาทครับผม ในตลาดนัดขายน้อยก็ห้าหกสิบหรือว่าไม่เคยได้ไม่เคยไม่เคยเจอเนื้อผ้าแบบนี้นะครับผมเนื้อผ้าแบบมันเนื้อผ้าดีครับผม ใส่แล้ว มันยืดมันดีอ่ะคือว่ามัน ให้ตัวได้สบายๆครับผม เออไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอ นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งอันนี้นี่เจอนะครับผม บางสิ่งใน Lazada มันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีนะครับผมบางทีผมก็ยอมรับว่ามันดีนะผมซื้อมานี่ผมก็ยอมรับเลยเออโอเคเลย ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับผม โอ้โห ซื้อมาห้าตัวร้อยกว่าบาทโคตรคุ้มเลยครับผมคุ้มมากครับผม บอกต่อนะครับผมบางทีเราไม่ต้องไปซื้อตลาดนัดหรอกครับผมตลาดนัดบางบางบางทีมันก็แพงเกินไปครับผมบางตลาดมันก็แพงเกินไปครับผม Lazada ถูกกว่าครับผม มีเข้ามาในแอป Lazada แล้วก็ดูครับผมผมว่าทุกคนต้องมีตัวเลือกเยอะแยะเลยผมว่าไม่ผิดหวัง การดูของจาก Lazada ง่ายเดียวนะครับผมก็คือคุณดูที่เขามีรีวิวมากๆแล้วก็มีคน เข้ามาคอมเมนต์มากๆเขารีวิวมากๆแล้วก็แล้วก็ว่าดีหรือไม่ดีเขาก็จะบอกครับผมถ้าไม่ดีแต่เราดูคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมไม่ใช่ดูอันเดียวนะ แต่เราดูให้หมดเลยอ่ะดูเท่าไหร่เท่าไหร่มันมีมีดูให้หมดประมาณ สามสี่สิบ ข้อคอมเมนต์อ่ะมันจะไม่มีคนโกหกครับผม มีคนโกหกอาจจะมีบ้างแต่ว่าคนไม่โกหกเยอะกว่าผมมั่นใจงั้นนะ ผมดูมานี่ผมก็ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะครับผมในคอมเมนต์ มันโอเคผมก็เลยสั่งมา แล้ววันนี้ก็ได้ของเนี่ยสุดยอดจริงๆครับผมถูกใจถูกใจ ถูกใจมากๆครับผมสวัสดีครับผมการดูของใน Lazada ซื้อใน Lazada นะครับผมดูที่เขาคอมเมนต์มากๆรีวิวมากๆนะครับผม ว่าดีไม่ดีมันจะมีคนคอมเมนต์มารีวิวมาบอกครับผม นั่นแหละครับผมเป็นจุดที่เราจะได้เปรียบเราจะได้รู้ว่าของเขาดีจริงหรือไม่ดีจริง ถ้าของไม่ดีจริงก็จะมีคนผุดมาเองว่าโอ้ยอย่างนี้ไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีเขาก็จะบอกครับผม ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ให้ดูแค่นี้นะครับผม การเลือกซื้อของใน Lazada นะครับผมคุณต้องมีความรู้อย่างหนึ่งที่ผมบอก ดูรีวิวดูการขายของเขาโอเคไหมถ้าโอเคคุณสั่งเลยไม่ผิดหวังเหมือนผมเนี่ยครับผมผมก็ไม่ผิดหวังครับผมครั้งที่แล้วก็เข็มขัดครั้งนี้ก็กางเกงใน ไปซื้อที่ตลาดนัดอย่างน้อยก็ห้าตัวนี้ก็ประมาณตกสามร้อยกว่าบาทครับผมแต่ที่นี่ร้อยกว่าบาท ไม่ต้องไปเดินไปไกลด้วยเขาก็มาส่งเอง ก่อนที่เราจะเข้ามาก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อนี่ๆหน่อยติ๊ดจบแล้วครับผม มีพนักงานมาส่งน่ารักด้วยครับผมสวัสดีครับผมผมไม่ได้ไปโฆษณาให้ Lazada นะแต่พูดถึงการใช้ชีวิตของเราบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็สมควรรู้และไม่สมควรรู้ สวัสดีครับ